สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจเฮือนไม้ไผ่ไก่กระบอกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอันวิธีจำศีลหอย หรือว่าอันเข้าไงหอยนะคะ อันนี้อยู่เฮือนไม้ไผ่ของเฮา เฮาก็สิเฮ็ดประมาณนี้ จำศีลไว้ถ้าขาย อีกจักหน่อยนี่มันจะอึดแล้ว หอยมันเข้าไง มันจะหายาก ช่วงนี้ก็ต้องเอาหอยมาจำศีลไว้ก่อนนะคะ สถานที่เฮาก็เตรียมไว้แบบนี้นะคะ เตรียมดินไว้แล้วก็ล้างหอย เอาแต่โตหนักๆ นะคะ เอาแต่โตหนักๆ มาวางไว้พื้น แล้วก็หดน้ำให้เปียกๆ ชุ่มๆ ตัวใดที่เขาพร้อมเขาก็สิย่างไปมุดลงดินนะคะ มื้อรุ่นมาถ้าเฮาย่างมาเบิ่งแล้ว ตัวใดที่บ่มุดเฮาก็เก็บไปต้มได้เลย เก็บไปต้มไปเปิดฝาไว้ ป้องกันการเน่าเสียนะคะ อันนี้ส่วนหนึ่งจำศีลไว้แต่มื้อคืน ก็มุดลงดินไปหลายแล้ว อันนี้เอามาใหม่มื้อเช้านี้ ล้างเฉพาะตัวที่มันหนักๆ มาไว้ หดน้ำนิดหน่อยนะคะ หดน้ำนิดหน่อย เพื่อที่ว่าให้ลาวตื่น แล้วลาวก็สิได้หาหม่องเหมาะๆ ของลาว ลาวก็สิไปมุดดินจำศีลของลาวไปนะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจที่ว่าสิเลี้ยงหอยนา อยากรู้ อยากสอบ อยากถาม ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สิเข้าไปเบิ่งในช่องยูทูบก็ได้ค่ะ ช่องหวึ่งศรีกับพี่ทิศนะคะ ช่องยูทูบ จะสอนวิธีการถนอมอาหาร แล้วก็การทำอาหาร วิธีทำอาหารแบบโบราณแบบบ้านๆ นะคะ โอเคจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับลูกค้าแฟนเพจที่ติดตามนะคะ ถ้าผู้ใดถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้หวึ่งศรีแหน่เด้อจ้า ช่องหวึ่งศรีนะคะ หวึ่งศรีบายพี่ทิศนะคะ จุดพักหอย หอยสด หอยสวด หอยใหญ่อุดรธานี สวัสดีค่ะ